สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 4 พฤษภาคม 2568 กองบรรณาธิการมหานครข่าวมาทำคลิป การสร้างทางด่วนส่วนต่อขยายจตุโชติลำลูกกาของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ซึ่งโครงการนี้ครม.อนุมัติไปเมื่อสิงหาคม 2567 ให้บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนหรือ ITD และเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างในระยะทาง 16 กิโลเมตรกว่าๆนะครับ ด้วยวงเงินประมาณ 24,000 กว่าล้านบาทนะครับ เขาให้ระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณ 1,000 กับอีก 80 วัน โดยมีแผนที่จะเปิดให้บริการภายในปี 2570 ซึ่งเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมาครม.ได้อนุมัติพระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินเพื่อสร้างทางด่วนจตุโชติลำลูกกา ซึ่งเขาก็จะมีด่านหลายด่านนะฮะ ก็ FC ก็คงจะรู้จากอินเทอร์เน็ตมามากพอแล้ว ซึ่ง FC ก็อาจจะสงสัยว่าไปสิ้นสุดตรงไหน เอาง่ายๆนะฮะ บนถนนลำลูกกาให้ FC นึกถึงสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองนะ บริเวณแถวๆนั้นแหละก็จะเป็นจุดสิ้นสุดจุดขึ้นลงของโครงการนี้นะ ครับซึ่งวันนี้ผมพา FC มาอยู่ตรงจุดเริ่มต้นโครงการด่านจตุโชตินะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดตัดกับมอเตอร์เวย์หมายเลข 9 นะฮะ ก็ให้ดูตามภาพนะฮะ เห็นทางบริษัทอิตาเลียนไทยผู้รับเหมาเนี่ยเขานำเครื่องจักรนะขนาดใหญ่เป็นเครื่องเจาะเสาเข็มนะฮะ แล้วก็นำรถแบ็คโฮมาปรับพื้นที่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่เริ่มสร้างก่อนเลยแหละ ตรงนี้ก็จะเคลียร์พื้นที่ง่ายหน่อย เพราะว่าเป็นสถานที่ของการทางพิเศษนะฮะอยู่ก่อนแล้วนะซึ่งก็สามารถที่จะเข้าพื้นที่ได้เลยนะครับ ก็เห็นว่าเครื่องจักรขนาดใหญ่นะเข้าไปปรับพื้นที่ เดี๋ยวผมจะปล่อยภาพให้ FC ดูยาวๆไปเลยนะครับ ว่าสภาพเครื่องจักรสภาพการปรับพื้นที่เป็นยังไงดูภาพเลยนะครับ ครับตรงนี้ดังที่บอกไว้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการ นะครับ ซึ่งจะอยู่เป็นจุดตัดกับมอเตอร์เวย์หมายเลข9นะฮะบางปะอิน ซึ่งมองไปไกลๆก็จะเห็นเป็นรถวิ่งนั่นแหละครับ คือทางมอเตอร์เวย์ ซึ่งตามการศึกษา นะเขาก็บอกว่าน่าจะมีคนมาใช้บริการประมาณ 40,000 คันต่อวัน นะฮะแล้วก็จะเก็บค่าผ่านทางเริ่มต้นที่ 20 บาทนะสูงสุดก็ 45 บาท ซึ่งตรงนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับ แล้วก็ จุดเนี้ยถ้าใครผ่านมาผ่านไปก็จะเห็นว่าหมู่บ้านจัดสรรหมู่บ้านหรูเนี่ยมา รายล้อมทางขึ้นทางลง นะครับ ที่ด่านจตุโชคเนี่ยนะฮะแล้วก็ยังขยับขยายไปยังฝั่ง แถวแถวลำลูกกาอีกเยอะเลยนะฮะ หทัยราษฎร์นะฮะนิมิตใหม่เนี่ยก็มีหมู่บ้านหรูเกิดขึ้นเยอะนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ย ที่ผมมองว่าส่วนต่อขยายที่จะไปยังสระบุรี นะ ก็จะเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เหตุก็เพราะว่าหลังจากที่ เกิดเหตุแผ่นดินไหวที่กรุงเทพเนี่ยแล้วก็มีอาคารศูนย์ราชการแตกร้าว บางหน่วยงานก็ถึงขั้นถล่มนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ย หลายคนก็บอกว่าจะต้องมีการพิจารณาหาศูนย์ราชการ ผมไม่อยากใช้คำว่าย้ายเมืองหลวงนะ ผมใช้คำว่าหาศูนย์ราชการแห่งใหม่ ซึ่งก็เคยมีการศึกษาว่า ศูนย์ราชการที่เหมาะสมเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ บ้านนานครนายกนะฮะ ซึ่ง จากภาพเนี่ยก็จะเห็นตรง มันจะไปตัดกับบ้านนานครนายกพอดีนะครับ ซึ่งเริ่มเข้าบริเวณแนวเขาในภาพก็จะเห็นเขียวๆเนี่ยนะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเหมาะมากที่จะทำเป็นศูนย์ราชการใหม่เพราะว่า สูง นะครับน้ำไม่ท่วมแน่นอน นะครับ แล้วก็บรรยากาศดี 2เนี่ย มันก็ไม่ห่างไกลจากกรุงเทพนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็น่าจะเหมาะ ซึ่งเคยศึกษาไว้ละว่า ศูนย์ราชการหรือว่าเมืองใหม่อะไรต่างๆเนี่ยนะจะมาอยู่ที่บ้านนานครนายก ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ